สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้สาวจะทำข้าวขาหมูทานนะคะ สาวทำสูตรสไตล์แม่บ้านต่างแดน เป็นยังไงนั้นไปติดตามรับชมกันในคลิปเลยค่ะ โอ้ควัน ขาหมูตุ๋นเมื่อวานนะคะ แล้วก็ค้างคืนไว้เนาะ หน้าตาแบบนี้ <laughs> มันหนักนะคะทุกคน เนาะ ผักกาดดองใส่ลงไป แกะออกมาใส่ลงไปเลย ปิดฝาตุ๋นต่อไปค่ะ และนี่ก็เป็นขาหมูที่เราต้มนะคะ ก็ ตุ๋นต้มไปเรื่อยๆจนเปื่อยนะคะ ต้มไว้เมื่อคืนนี้เนาะ ก็เปื่อยแล้วก็ออกมาสีสวยนะคะ เพราะว่า เราไม่ได้เผาขาหมูก่อนนะคะ คือสาวไม่ได้เผาขาหมูก่อนเนาะ เพราะว่าอยู่ทางนี้ไม่สะดวกค่ะ ไม่สะดวกติดเตาย่างหรือเตาเผาขาหมูเนาะ ข้างนอกก็หนาวค่ะ ก็เลยไม่ได้เผาเนาะ แบบเปื่อยมาก <laughs> นุ่ม ขาหมูนี่ร่อนออก เนื้อหมูร่อนออกมาเลยค่ะ ตรงนี้ขามันเนาะ กระดูกมันก็ร่อนออกมา ร่วงไปชิ้นหนึ่งอยู่ในหม้อค่ะ อันนี้ก็ เนาะ ทีนี้ก็จะมาหั่นขาหมูนะคะ มาจัดจานกันค่ะ ข้าวขาหมูสไตล์เจ๊สาวเยอรมันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นการทำง่ายๆตามสไตล์แม่บ้านต่างแดนค่ะ ไม่สะดวกเผาขาหมูก็ต้มเลยนะคะทุกคน ขาหมูพะโล้ก็ออกมาสวยนะคะ กลิ่นหอมด้วยค่ะ ก็มีผักกาดดอง มีไข่ต้ม มีเห็ดหอม แล้วก็น้ำจิ้มพริกดองนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะทุกคน กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ให้ดูชัดๆเนาะ เนี่ยขาหมูก็ต้มจนเปื่อยนะคะ ก็ออกมาสีสันแบบนี้ น้ำส้มพริกดอง เห็ดหอม ไข่ ผักกาดดอง ก็ใครมีกระเทียมก็กินกับกระเทียมนะคะ แต่ว่าไม่มีกระเทียมไทยเนาะ ถ้าอยู่เมืองไทยสาวกินที่ร้านสาวก็จะกินกับกระเทียมสดค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สาวก็จะขอตัวไปทานก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ